ในสังคมที่เราต้องแข่งขันกัน เพื่อไปให้ถึงจุดสูงสุด เราถูกปลูกฝังด้วยความเชื่อที่ว่า ความสำเร็จเป็นผลพวงโดยตรงของชั่วโมงการทำงานอันยาวนาน เราเชิดชูภาพของคนที่ทำงานหามรุ่งหามค่ำตอบอีเมลตอนตี 2และสละวันหยุดสุดสัปดาห์เพื่อเคลียร์งานให้เสร็จ เราสวมกอดวัฒนธรรมแห่งความยุ่งเหยิง หรือ hustle culture อย่างภาคภูมิใจ และมองว่าความเหนื่อยล้าคือเครื่องหมายแห่งความทุ่มเท คือเหรียญตราแห่งเกียรติยศของคนทำงานยุคใหม่ การพักผ่อนถูกตีตราว่าเป็นความขี้เกียจ การอู้ถูกมองว่าบาป และการปล่อยให้ตัวเองว่างกลายเป็นเรื่องน่าละอาย เราต่างรู้สึกผิดเมื่อต้องลุกออกจากโต๊ะทำงาน เรากระวนกระวายใจเมื่อไม่ได้หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเช็คงานทุกๆ 5 นาที เรากำลังวิ่งไปข้างหน้าอย่างสุดกำลัง โดยความเชื่อที่ว่าการหยุดพักคือการถอยหลัง แต่คุณเคยหยุดถามตัวเองบ้างไหมว่า เส้นทางที่เรากำลังวิ่งอยู่นั้น มันนำเราไปสู่จุดหมายที่เราต้องการจริง ๆ หรือเป็นเพียงการวิ่งวนอยู่ในอ่างของความอ่อนล้า และความหมดไฟที่ไม่มีที่สิ้นสุด เราต่างหลงลืมความจริงพื้นฐานที่สำคัญที่สุดไปอย่างหนึ่ง นั่นคือ มนุษย์ไม่ใช่เครื่องจักร สมองของเราไม่ใช่คอมพิวเตอร์ที่สามารถประมวลผลข้อมูลได้อย่างต่อเนื่องโดยไม่มีวันหยุด มันคืออวัยวะที่มีชีวิต คือกล้ามเนื้อที่ซับซ้อนที่สุดในจักรวาล และเช่นเดียวกับกล้ามเนื้อทุกส่วนในร่างกาย มันต้องการการพักผ่อนเพื่อฟื้นฟู ซ่อมแซม และเติบโตให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้น การที่คุณฝืนทำงานต่อเนื่องกันเป็นเวลานานๆ ก็ไม่ต่างอะไรกับการที่คุณบังคับให้นักวิ่งมาราธอนต้องวิ่งต่อไปเรื่อยๆ โดยไม่มีจุดพัก ในตอนแรกคุณอาจจะยังไปต่อได้ด้วยพลังใจ แต่ไม่ช้าก็เร็ว กล้ามเนื้อของคุณจะเริ่มประท้วง ประสิทธิภาพจะลดลง และในที่สุดคุณก็จะล้มลง เพราะความเหนื่อยล้าจนหมดแรง สมองของเราก็ทำงานในลักษณะเดียวกัน วิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์ครั้งแล้วครั้งเล่า ว่าการทำงานแบบไม่หยุดพักนั้น ไม่เพียงแต่ไม่มีประสิทธิภาพ แต่ยังส่งผลเสียต่อความสามารถในการคิด ความคิดสร้างสรรค์ และสุขภาพโดยรวมของเราอีกด้วย เมื่อเราจดจ่อกับงานใดงานหนึ่งเป็นเวลานาน สมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ซึ่งทำหน้าที่เกี่ยวกับการตัดสินใจ การวางแผน และการควบคุมสมาธิ จะต้องทำงานอย่างหนัก และเมื่อมันทำงานหนักเกินไปโดยไม่มีการพัก มันจะเข้าสู่ภาวะที่เรียกว่า decision fatigue หรือความเหนื่อยล้าจากการตัดสินใจ คุณจะเริ่มตัดสินใจได้แย่ลง หงุดหงิดง่ายขึ้น และมีแนวโน้มที่จะผัดวันประกันพรุ่งมากขึ้น แต่ในทางกลับกัน เมื่อเราปล่อยให้สมองได้พัก ไม่ว่าจะเป็นการลุกไปเดินเล่นสั้นๆ การงีบหลับ หรือแม้แต่การเหม่อลอย สมองจะสลับไปใช้เครือข่ายประสาทอีกส่วนหนึ่ง ที่เรียกว่า Default Mode Network เครือข่ายนี้คือที่มาของความคิดสร้างสรรค์ คือช่วงเวลาที่ข้อมูลต่างๆ ที่คุณรับเข้ามา จะถูกนำมาเชื่อมโยงกันในรูปแบบใหม่ๆ เป็นช่วงเวลาที่คำตอบของปัญหาที่คุณขบคิดมานาน อาจจะผุดขึ้นมาเองอย่างไม่คาดฝัน การพักผ่อนจึงไม่ใช่การหยุดทำงาน แต่มันคือการทำงานในอีกรูปแบบหนึ่ง เป็นกระบวนการที่สำคัญและขาดไม่ได้สำหรับการสร้างสรรค์ผลงานที่ยอดเยี่ยม ดังนั้น พลังของการเปลี่ยนแปลงชีวิตจึงไม่ได้อยู่ที่การทำงานหนักขึ้น แต่อยู่ที่การพักผ่อนอย่างชาญฉลาดขึ้น มันคือการเปลี่ยนมุมมองจากการมองว่าการพักคือศัตรูของความสำเร็จ มาเป็นการมองว่าการพักคือพันธมิตรที่ทรงพลังที่สุด มันคือการเรียนรู้ที่จะ อู้ อย่างมีกลยุทธ์ เพื่อให้ทุกนาทีของการทำงานของคุณมีคุณภาพและประสิทธิภาพสูงสุด หนึ่งในเทคนิคที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังที่สุด ในการนำการพักผ่อนเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของตารางการทำงาน คือเทคนิค Pomodoro ซึ่งคิดค้นโดยฟรานเชสโก ซิริโลในช่วงทศวรรษ 1980 หลักการของมันคือการแบ่งเวลาทำงานออกเป็นช่วงสั้นๆ โดยปกติคือ 25 นาที แล้วคั่นด้วยการพัก 5 นาที เมื่อทำครบ 4 รอบแล้ว ให้พักยาวขึ้นเป็น 15-30 นาที เทคนิคนี้ไม่ได้เป็นเพียงการบริหารเวลา แต่มันคือการฝึกสมองให้ทำงานเป็นจังหวะ เหมือนการเต้นรำระหว่างช่วงเวลาของการจดจ่ออย่างเข้มข้น และช่วงเวลาของการผ่อนคลาย ในช่วงเวลา 25 นาทีที่คุณทำงาน คุณจะทุ่มเทสมาธิทั้งหมดไปกับงานตรงหน้าเพียงอย่างเดียว ปิดการแจ้งเตือนทั้งหมด และไม่วอกแวกไปกับสิ่งอื่น แต่เมื่อครบ 25 นาทีแล้ว คุณต้องบังคับตัวเองให้หยุดพักทันที การพัก 5 นาทีนั้นไม่ใช่เวลาสูญเปล่า มันคือช่วงเวลาที่สมองของคุณจะได้ย่อยข้อมูล จัดระเบียบความคิด และเตรียมพร้อมสำหรับรอบต่อไป การทำเช่นนี้ช่วยป้องกันความเหนื่อยล้าสะสม ทำให้คุณสามารถรักษาพลังงานและสมาธิได้ตลอดทั้งวัน และเปลี่ยนความรู้สึกของการทำงานที่เหมือนเป็นภาระอันหนักอึ้ง ให้กลายเป็นการวิ่งผลัดระยะสั้นที่ทำได้สำเร็จครั้งแล้วครั้งเล่า นอกจากการพักเป็นรอบๆแล้ว การพักระยะสั้นๆ หรือ Micro Breaks ตลอดทั้งวันก็มีความสำคัญไม่แพ้กัน ร่างกายและจิตใจของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาให้นั่งอยู่กับที่เป็นเวลานานๆ การจ้องหน้าจอคอมพิวเตอร์ต่อเนื่องกันหลายชั่วโมง ไม่เพียงแต่ทำลายสายตา แต่ยังทำให้กล้ามเนื้อตึงเครียดและสมองอ่อนล้า การสร้างนิสัยให้ตัวเองได้พักทุกๆ ชั่วโมง จึงเป็นการลงทุนที่คุ้มค่า อาจจะเป็นเพียงการลุกขึ้นยืน ยืดเส้นยืดสาย มองออกไปนอกหน้าต่างไกลๆ สัก 20 วินาทีเพื่อพักสายตา หรือเดินไปดื่มน้ำ การกระทำเล็กๆ น้อยๆ เหล่านี้ เปรียบเสมือนการกดปุ่มรีเซ็ตให้กับร่างกายและสมอง มันช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือด คลายความตึงเครียด และทำให้คุณกลับมาทำงานด้วยความรู้สึกสดชื่นขึ้น อย่าดูถูกพลังของการพักเพียงไม่กี่นาที เพราะมันสามารถสร้างความแตกต่างที่ยิ่งใหญ่ให้กับพลังงานและประสิทธิภาพของคุณได้ตลอดทั้งวัน และเมื่อพูดถึงการพักผ่อนที่มีประสิทธิภาพสูงสุด คงไม่มีอะไรจะดีไปกว่าการงีบหลับสั้นๆ หรือ Power Nap ในวัฒนธรรมการทำงานที่บ้าคลั่งของเรา การงีบหลับในเวลางานอาจถูกมองเป็นเรื่องของคนขี้เกียจ แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือเครื่องมือเพิ่มประสิทธิภาพชั้นยอด ที่นักกีฬาโอลิมปิก นักบินอวกาศของนาซาและผู้บริหารระดับสูงหลายคนนำมาใช้เป็นประจำ งานวิจัยจำนวนมากยืนยันว่าการงีบหลับเพียง 10-20 นาที สามารถช่วยฟื้นฟูความตื่นตัว เพิ่มประสิทธิภาพความจำ และปรับปรุงอารมณ์ได้อย่างมีนัยสำคัญ มันช่วยกำจัดสารเคมีในสมองที่ทำให้เกิดความง่วง และรีเซ็ตระบบประสาทให้กลับมาทำงานได้อย่างเฉียบคมอีกครั้ง การงีบหลับจึงไม่ใช่การยอมแพ้ต่อความเหนื่อย แต่เป็นการเติมพลังอย่างมีกลยุทธ์ เพื่อให้คุณสามารถกลับมาเผชิญหน้ากับช่วงบ่ายของวันได้อย่างเต็มศักยภาพ แต่การพักผ่อนไม่ได้จำกัดอยู่แค่ระหว่างวันทำงานเท่านั้น การพักผ่อนที่สำคัญที่สุดอาจจะเป็นการพักเมื่อสิ้นสุดวันทำงาน เราหลายคนมีปัญหาในการสลัดเรื่องงานออกจากหัว แม้จะกลับถึงบ้านแล้ว สมองของเราก็ยังคงครุ่นคิดถึงปัญหาที่ค้างคา อีเมลที่ยังไม่ได้ตอบ หรือโปรเจกต์ที่กำลังจะถึง deadline เราปล่อยให้เส้นแบ่งระหว่างชีวิตการทำงาน และชีวิตส่วนตัวเลือนหายไป จนกลายเป็นการทำงานตลอด 24 ชั่วโมงในทางปฏิบัติ นี่คือที่มาของภาวะหมดไฟที่แท้จริง เพื่อที่จะแก้ปัญหานี้ เราจำเป็นต้องสร้างสิ่งที่เรียกว่า Shutdown Ritual หรือพิธีกรรมปิดจบวันทำงาน มันคือชุดของการกระทำที่ชัดเจนที่คุณทำเป็นประจำทุกวัน เพื่อส่งสัญญาณให้สมองของคุณรับรู้ว่า วันนี้งานได้จบลงแล้ว และถึงเวลาพักผ่อนอย่างแท้จริง พิธีกรรมนี้อาจจะเรียบง่าย เช่น การใช้เวลา 15 นาทีสุดท้ายของการทำงาน ทบทวนสิ่งที่ทำสำเร็จในวันนี้ วางแผนสิ่งที่ต้องทำในวันพรุ่งนี้อย่างคร่าวๆ จากนั้นจึงจัดโต๊ะทำงานให้เรียบร้อย ปิดคอมพิวเตอร์ และพูดกับตัวเองด้วยประโยคที่ชัดเจน เช่น งานสำหรับวันนี้จบแล้ว การกระทำที่เป็นรูปธรรมนี้จะช่วยสร้างเขตแดนที่ชัดเจนในใจของคุณ มันช่วยปลดปล่อยสมองจากภาระทางความคิด ทำให้คุณสามารถกลับบ้านไปใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ทำในสิ่งที่รัก และพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ โดยไม่มีเรื่องงานมารบกวนจิตใจอีกต่อไป การสร้างพิธีกรรมปิดจบวันนี้ คือการมอบของขวัญล้ำค่าที่สุดให้ตัวเอง นั่นคือความสงบสุขในยามค่ำคืน และพลังที่เต็มเปี่ยมสำหรับวันใหม่ แนวคิดเรื่องความสำคัญของการพักผ่อนอย่างมีกลยุทธ์นี้ ได้รับการสนับสนุนจากงานวิจัยและหลักฐานมากมาย หนึ่งในหนังสือที่รวบรวมองค์ความรู้เหล่านี้ไว้อย่างยอดเยี่ยมคือ Rest: Why You Get More Done When You Work Less เขียนโดยอเล็กซ์ ซูจองคิมพัง นักเขียนและที่ปรึกษาแห่งซิลิคอนวัลเลย์ พังได้หักล้างความเชื่อผิดๆที่ว่าความสำเร็จต้องแลกมาด้วยการทำงานหนักจนเกินขีดจำกัด เขาได้นำเสนอกรณีศึกษาจากชีวิตของบุคคลผู้สร้างสรรค์ และประสบความสำเร็จในประวัติศาสตร์มากมาย ตั้งแต่นักวิทยาศาสตร์ไปจนถึงนักเขียนและศิลปิน และพบว่าพวกเขาทุกคนต่างมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกัน นั่นคือพวกเขาให้ความสำคัญกับการพักผ่อนอย่างจริงจัง พวกเขาไม่ได้ทำงานต่อเนื่องกัน 12 ชั่วโมงต่อวัน แต่ทำงานอย่างเข้มข้นเป็นช่วงสั้นๆ แล้วใช้เวลาที่เหลือไปกับการทำกิจกรรมที่ช่วยฟื้นฟูพลังงาน เช่น การเดินเล่นในธรรมชาติ การทำงานอดิเรก หรือการสังสรรค์กับเพื่อนฝูง พังยืนยันว่าการพักผ่อนไม่ใช่สิ่งที่ตรงข้ามกับการทำงาน แต่มันคือส่วนหนึ่งของกระบวนการทำงานที่สมบูรณ์ เป็นคู่หูที่ขาดไม่ได้ของความคิดสร้างสรรค์ และประสิทธิภาพการทำงานที่ยั่งยืน หนังสือเล่มนี้ได้มอบความชอบธรรมทางวิทยาศาสตร์ให้กับสิ่งที่เราอาจจะรู้สึกอยู่แล้วลึกๆว่ามันถูกต้อง นั่นคือการอนุญาตให้ตัวเองได้พัก ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือความฉลาด
แล้วคุณผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรบ้าง ฟังแกะหนังสือจบแล้ว ถ้าชอบ กดไลค์ กดติดตาม ง่ายๆ แค่นี้ ช่องแกะหนังสือของเราจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆ ให้คุณผู้ฟังอีกครับ